ช่องคลอดไม่กระชับรักษาได้ไหมครับคำตอบก็คือได้นะครับสาวคนไหนนะครับที่รู้สึกว่าช่องคลอดไม่กระชับหรือช่องคลอดหลวมนะครับอาจจะมีเพศสัมพันธ์กับแฟนแล้วรู้สึกว่ามันไม่กระชับเหมือนเดิมหรือว่าแฟนทักนะว่ากระชับน้อยลงหรือแม้แต่มีลมออกมาจากช่องคลอดอันนี้ก็เป็นอาการนำได้นะครับของคนที่เริ่มมีช่องคลอดหลวมหรือว่าช่องคลอดไม่กระชับนั่นเองต้องบอกเลยว่าอาการเหล่านี้เราสามารถรักษาได้นะครับสาเหตุของการช่องคลอดไม่กระชับเนี่ยมีหลายสาเหตุครับอุ้งเชิงกรานไม่แข็งแรงหรือว่าอ่อนแอลงครับสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างครับเช่นการยกของหนักเยอะๆน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์หรือว่ามีภาวะไอจามเรื้อรังท้องผูกเรื้อรังพวกนี้ทำให้เกิดแรงดันครับไปดันกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ยอ่อนแอลงก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยไม่บีบรัดช่องคลอดช่องคลอดก็จะหลวมได้นั่นเองนะครับหรืออย่างที่สองครับอายุที่เพิ่มขึ้นครับอายุที่เพิ่มขึ้นทำให้คอลลาเจนที่อยู่ใต้ชั้นเยื่อบุผิวในช่องคลอดเนี่ยน้อยลงครับพอคอลลาเจนน้อยลงก็ทำให้ช่องคลอดเนี่ยไม่กระชับเหมือนสมัยวัยสาวนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราจะรักษาต้องการให้ช่องคลอดกระชับทำอะไรได้บ้างครับอันที่หนึ่งคือฝึกบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานซึ่งแนะนำให้ฝึกกับคุณหมอสูตินรีเวชนะครับตอนตรวจภายในเนี่ยหมอจะคอยตรวจดูว่าคนไข้เนี่ยมีกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่แข็งแรงระดับไหนหรือว่าอ่อนแอระดับไหนนะครับหมอก็จะสอนฝึกบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานพอฝึกบริหารกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นก็จะขมิบก็ทำให้ช่องคลอดเนี่ยกระชับมากขึ้นนั่นเองนะครับและวิธีที่สองครับคือการใช้เครื่องมือทางการแพทย์เช่นเลเซอร์หรือว่าคลื่น อาร์ เอฟ ไปกระตุ้นในช่องคลอดครับปล่อยพลังงานเข้าไปกระตุ้นให้ผลิตการสร้างคอลลาเจนมากขึ้นช่องคลอดก็จะกระชับมากขึ้นนะครับและอย่างสุดท้ายอย่างที่สามครับคือถ้าเกิดใครที่ช่องคลอดไม่กระชับมากๆหรือว่าตรวจภายในแล้วรู้สึกว่าช่องคลอดหลวมเนี่ยหมอก็จะแนะนำให้ทำการผ่าตัดนะครับซึ่งเป็นวิธีสุดท้ายเนื่องจากว่าถ้าเกิดช่องคลอดหลวมมากๆนะครับการใช้วิธีบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานกับการใช้เลเซอร์หรือว่า อาร์ เอฟ เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในการรักษาช่องคลอดไม่กระชับนะครับต้องใช้วิธีการผ่าตัดหรือเรียกว่าผ่าตัดรีแพร์นั่นเองนะครับถ้าเกิดสาวๆคนไหนนะครับมีปัญหาเรื่องช่องคลอดไม่กระชับสามารถปรึกษาหรือมาตรวจกับหมอได้นะครับที่คลินิกนะครับเรามีบริการฝึกบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานโดยแพทย์เฉพาะทางมีเลเซอร์กระชับช่องคลอดและมีการผ่าตัดรีแพร์ด้วยครับสามารถติดต่อผ่านทาง Facebook หรือว่า ไลน์ ของคลินิกได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยให้บริการ